ลวดลายหลากหลายชีวิต ซ่อนกายในเงาเงาแห่งพงพี ผูกพันและสามัคคี รวมกันสร้างความดีงาม
นครป่าหลากลาย หลายชีวิต
สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ ทุกวันนี้ตอนอยู่บ้านลูกๆขอดูการ์ตูนกันวันละกี่รอบกันคะ คือพูดเลยว่าทางนี้ขอดูวันละ 3,000 รอบเป็นอย่างต่ำหายใจเข้าก็มามาขอดูการ์ตูนหน่อย หายใจออกก็มามาขอดูการ์ตูนหน่อยแต่จริงๆ ทางเราก็คือไม่อยากนับแล้วก็พยายามที่จะพาทำอย่างอื่นบ้าง บางทีก็ต้องอนุญาตให้ดูการ์ตูนบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับหวานแล้วก็ที่บ้านเราเลยนะคะ ก็คือทุกๆเรื่องที่เด็กๆจะได้ดูเนี่ยจะต้องผ่านการสแกนแล้วก็สกรีนจากป๊าป๊าหรือว่ามามาก่อนเท่านั้น และวันนี้มันก็มีอีกหนึ่งเรื่องมาแนะนำค่ะ ผ่านการสกรีนมาแล้วเรียบร้อยรับรองว่าไม่ผิดหวังก็คือเรื่องนี้เลย ภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันชุดนครป่าหลากลายหลายชีวิต คือเด็กๆเนี่ยยังไม่เคยดูสักตอนนะคะ แต่หวานเนี่ยดูมาแล้ว 3 ตอน คิดว่าเป็นการ์ตูนที่ดีให้เด็กๆดูได้ แล้วก็มั่นใจว่าลูกๆต้องชอบแน่นอน เพราะเป็นเรื่องราวผจญภัยในโลกแฟนตาซีของสัตว์ต่างๆ มากมายในป่ามหัศจรรย์ ที่สำคัญขอบอกเลยว่าภาพสวยมากๆ ภาพประกอบในการ์ตูนนะคะ เขาจะไม่เหมือนการ์ตูนเด็กๆทั่วๆไป เพราะว่าเขาเป็นลายเส้นเหมือนจริง ไม่ว่าจะเป็นนกฮูกเป็นเสือเป็นต้นไม้ดอกไม้ คือมันจะมีความแบบสมจริงมากกว่าการ์ตูนของเด็กๆทั่วไป และไม่ใช่แค่ลายเส้นสวยอย่างเดียวนะคะ เนื้อหาในแต่ละตอนของนครป่า เป็นการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา รอบรู้เรื่องวิทยาศาสตร์สุขภาพไปกับเสือหลากลาย พร้อมผองผีเสื้อ เหล่านกฮูก และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ ก็จะช่วยสอนเรื่องราวต่างๆ ไปด้วยค่ะ อย่างตอนแรกมีชื่อตอนว่าขัตติยะเสือแห่งความเพียร ก็จะสอนเด็กๆเรื่องความเพียรพยายามนะคะ โดยมีพระเอกคือพี่เสือขัตติยะเป็นตัวละครเอก ส่วนตอนที่ 2 มีชื่อว่าไอน์สไตน์เสือนักคิดวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่ย่อยออกมาเป็นการ์ตูนให้เด็กๆเข้าใจง่ายค่ะ และในอาทิตย์นี้นะคะจะเป็นตอนที่ 3 ซึ่งมีชื่อตอนว่านกฮูกอนุรักษ์ภาษาไทย แต่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปตามเด็กๆมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละนะมามาจะมีการ์ตูนให้ดูรุ่นหนึ่งที่สำคัญการ์ตูนเรื่องนี้คือภาพสวยมากๆ มากๆแบบเด็กๆต้องเซอร์ไพรส์ที่สำคัญก็คือดูจบแล้วมาจะถามคำถามว่าเด็กๆได้อะไรจากการ์ตูนเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่นอกจากภาพสวยแล้วอ่ะยังมีประโยชน์แล้วก็ให้ข้อคิดด้วยใครอยากดูแล้ว เริ่มแล้วนะ และความพิเศษอีกอย่างของแอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือ มีการขอพระราชทานพระอนุญาตนำภาพวาดฝีพระหัตถ์จากผลงานดุษฎีนิพนธ์ ชุดหลากลายหลายชีวิตนำมาสร้างสรรค์เป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเฉลิมพระเกียรติ ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนาวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสทรงได้รับการทูลเกล้าถวายพระสมัญญาสิริศิลปิน โดยมีทั้งสิ้น 16 ตอนค่ะ ภาพสวยไหมมามาถามก่อนภาพสวยไหม
สวยมาก
ชอบไหมจะถ้าสมมติจะบอกให้เพื่อนๆมาดูพีต้าจะพูดว่าอะไร
ภาพสวยแล้วก็พูดภาษาชัดเจนมาก
แล้วข้อคิดจากการได้ดูตอนที่3เนี่ยพีต้าได้ข้อคิดอะไรบ้าง
ภาษาไทยคือภาษาที่สำคัญมาก คือภาษาที่เสียงเพลงพูด
อ๋อภาษาไทยที่เหมือนเสียงเพลงแล้วอะไรอีกเฮีย
ภาษาไทยเหมือนกับดนตรี
จริงๆมันมีอีกหลายตอนจริงๆมันมามีตอนเสือขัตติยะเสือแห่งความเพียรแล้วก็ตอนที่2เลือกเสือนักคิดวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์อยากดูอีกไหม นางตั้นอยากดูอีกไหมโอเคไปงั้นเดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีก2ตอนเลยชอบใช่ไหม
เย้
จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรก plan ว่าจะให้แค่ดูแค่ตอนเดียว แต่ปรากฏว่าติดใจดูไปทั้งหมด 3 ตอน ตั้งแต่ตอนที่พี่เสือแห่งความเพียร พี่เสือไอน์สไตน์แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องนกฮูกอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะสำหรับบ้านไหนที่สนใจนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เลย เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนะคะ บอกเลยว่านอกจากที่จะถูกใจแม่แล้วเนี่ยยังเป็นการ์ตูนที่ถูกใจลูกๆด้วยค่ะ ที่สำคัญคือหวานชอบในแต่ละตอนที่มันสอดแทรกความเป็นไทย แล้วก็สอดแทรกแนวคิดดีๆให้กับเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังกันใหม่นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย